ก็สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาทำเอ่อข้าวโพดคั่วกันอยู่บ้านนี่ดูหนังก็เลยทำข้าวโพดคั่วกินกัน เลยก็ใส่ ใส่มาการีนาหรือว่า butter ก็ได้นะคะ ใส่เนย เนยแล้วก็มีเกลือ ฝนตกตก อากาศไม่ค่อยดีก็เลยมาทำข้าวโพดนอนดูหนังอยู่บ้าน นี่ก็ใส่เม็ดข้าวโพด เลย คนนิดนึง ก็รอ รอให้แตกนะคะ แล้วก็เราก็จะใช้ ตะแกรงอันนี้ปิด นี่เลยเริ่มแตกแล้วใช้ตะแกรงนี้ปิดเลย แล้วก็เพื่อความสะอาดเราไม่ต้องเช็ดเตานี่ ปิดด้วยกระดาษนะคะ เพราะเป็นคนไม่ค่อยจะ ขยันเท่าไหร่ น้ำมันไม่ต้องกระเด็นว่างั้น นี่เลย นี่นะคะก็คือ นี่นะคะเสียงก็คือเบาบางแล้วทีนี้ก็ลองเปิดดู นี่สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ นี่ก็คือคั่วข้าวโพดกินตอนฝน ตกอากาศไม่ดี นั่งดูหนังนี่เลย ดูสวยงามตามท้องเรื่อง พี่ก็ขอบคุณมากๆนะคะ คนที่ว่าดูคลิปวิดีโอของพี่ ถ้าเกิดว่าชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็ช่วยกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะ